สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกๆคนนะครับผมวันนี้ Gold Buddy นะจะพาทุกๆคนนะครับผมมาวางแผนเทรดในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองครับวันนี้วันที่ 9 นะครับผมปี 2023 เดือนเมษายนนั่นเองฮะก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกร้อนใจมาเหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่าผมลืมนะครับผมว่าวันศุกร์เนี่ยตลาดปิดนั่นเองฮะก็เลยไม่ได้ทำการ ปิดออเดอร์ไปนั่นเองครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแผนการของเราก็ยังอยู่นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมวันนี้นะเราจะพาทุกคนมาวางแผนเทรดทองกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูสรุปภาพรวมกันก่อนนั่นเองครับ สำหรับภาพรวมนะครับผมตอนนี้กราฟเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปนะครับผมจากตอนแรกนะมันลงมาทำ ตรงนี้ก่อน มันลงมาจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะมันลงมา ที่ประมาณ1949นั่นเองครับ1950เนี่ยแล้วก็ทำการ ดึงขึ้นไปนะครับผมเด้งขึ้นไป นะครับผมไปทำไฮสูงสุดนะที่ 1,237 นั่นเองครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมที่กราฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศทางเนาะตามที่ เรามองนะครับผมว่ากราฟเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปแบบ แผนที่2สีเขียวนั่นเองครับผมเพราะว่าเอาจริงๆนะแผนที่1มันก็เข้าแก๊ปแล้วล่ะคือมันลงมาตรงนี้ที่แถวแถว demand ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ถึง demand เนาะ มันก็ทำการดีดขึ้นไป นะขึ้นไปแล้วก็อาจจะทำ low นะครับมาถึงจุดนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปได้นั่นเองครับอันนี้คือแผนที่เราวางเนี่ยมันก็ชัดอยู่เหมือนกันนั่นเองครับซึ่งที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมว่ามันก็มีโอกาสลงมานะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะลงมาหรือเปล่านั่นเองครับแต่ถ้ามันมีโอกาสลงมาก็ถึงตรงนี้แหละนะแต่ว่าพอมันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไปทำไฮใหม่เสร็จปุ๊บมันก็อาจจะกลับมาทำโลใหม่ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็เป็นไปได้เหมือนกันนั่นเองครับก็คือพอตลาด ปิดใช่ไหม ในวันศุกร์นะก็ทุกอย่างมันก็หยุดชะงักนะครับผมก็รู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่างนั่นเองครับก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ MM กันดีแล้วกันเนาะแต่ผมออกหลอตไม่เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจกับกราฟช่วงนี้สักเท่าไหร่นั่นเองครับก็เลยรู้สึกว่าออกหลอตน้อยๆแหละก็ดีนั่นเองครับผมพอไปถึงน้ำมันนั่นเองครับ น้ำมันของอาทิตย์ที่แล้วเนาะน้ำมันไม่ใช่ DXY นะน้ำมันนะครับผมก็เช้ามาสัปดาห์ที่แล้วเนาะเปิดแก็บนะครับผมขึ้นไปเนี่ยตรงนี้จังหวะนี้ผมก็ได้กำไรอยู่นะได้กำไรนะครับผมแต่ก็มาขาดทุนช่วงนี้แหละเพราะว่าผมก็มอง sell เนาะแต่ว่า มันโดน stop loss ผมไปนั่นเองครับก็คืออันนี้เป็นน้ำมันเนาะคือสินทรัพย์น้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งเข้ามาเทรดเนาะผมก็ยังไม่ค่อย จะ เข้าใจอะไรมันมากสักเท่าไหร่นั่นเองครับก็ไม่เป็นไรนั่นเองครับผมถ้าไปดู Bitcoin นะฮะ Bitcoin ตอนนี้ก็ถ้ามองภาพ day แล้วกันผมมอง day แล้วกันเนาะ Bitcoin นะครับผมมอง day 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 ทำไม day มันไม่ออกมาวะ day ตอนนี้นะครับผมกราฟก็เป็นแนวโน้มที่มันก็จะมีโอกาส ย่อ buy ได้นะ นะผมก็มองจุดตรงนี้นะ ย่อ buy ได้แต่ว่าเพราะว่าแผนของเราเนี่ยมองขึ้นอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันเป็น sideway นะใน time frame day นั่นเองครับก็อาจจะมีโอกาสนะ ที่กราฟวิ่งขึ้นไปได้นั่นเองครับอันนี้มองคร่าวๆตามเทรนตรงนี้แล้วกันเนาะตอนนี้มันเป็น sideway อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะ buy จริงผมให้รอย่อ buy ช่วงนี้แล้วกันแล้วค่อย buy ขึ้นไปนะเดี๋ยวเปลี่ยนแผนแล้วกันนะครับไม่เป็นไรก็ปอนด์ต่อ US นะครับกราฟก็ทำทรงขึ้นนะครับผมถ้ามอง time frame 1ชั่วโมงเนี่ย ก็ นะครับก็มีโอกาสนะที่จะขึ้นต่อนะครับผม ประมาณนี้เนาะกราฟก็ย่อลงมาเหมือนกันแล้วก็เนี่ยย่อมานะครับผมตามทรงที่เราวาดไว้นะครับผมลงมา ทำ low แล้วขึ้นไปทำ high แล้วกำลังย่อมานะครับผมก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับผมใน time frame 1ชั่วโมงด้วยนั่นเองครับส่วนอีกกราฟหนึ่งนะ GJ นะครับผมที่ผมเทรดนั่นเองครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ไป test ที่ด้านบนแล้วนะครับผมก็มีโอกาสย่อลงมา ได้นั่นเองครับเนี่ยตรงนี้นะก็มีโอกาสที่จะ ลงต่อก็ได้หรือว่าจะขึ้นต่อนั่นเองครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้เลยนะคือกราฟเนี่ยมันยัง sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยดูดีๆว่ามันก็ sideway อยู่นะ sideway นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวเรามาเทรดทองกันแล้วกันเนาะแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามีข่าวอะไรบ้างนั่นเองครับก็วันจันทร์นะครับผมไม่มีข่าวอะไรนะฮะแล้วก็วันอังคารนะครับผมก็ มีแนวโน้มพลังงานนะที่เป็นเหมือนกล่องแดงนะครับผมเป็น3ดาวนั่นเองครับมีแนวโน้มพลังงานอันนี้ก็ สำหรับใครเทรดน้ำมันก็ควรดูด้วยนั่นเองครับก็ประมาณ5ทุ่มเนาะ ส่วนวันพุธนะครับผมวันพุธมี CPI นะครับประมาณทุ่มครึ่งนะไม่ประมาณหรอกประมาณก็ประมาณนั่นแหละช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมก็ดู ข่าวกันดีๆนะครับผมตั้ง alert ไว้ก็ได้นะครับผมว่าทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ สำหรับใครเทรดน้ำมันก็มี3ทุ่มครึ่งนั่นเองครับส่วนวัน ที่13นะครับผมมีการประชุมใหญ่ของ FOMC นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันดีๆนะก็คือวันพฤหัสเนาะตอนเช้าวันพฤหัสเนี่ยอาจจะอดหลับอดนอนนะครับผม แล้วก็ ข่าวอีกตอนทุ่มครึ่งนะครับผมตรงนี้ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ทองขึ้นทองลงได้นั่นเองครับ ส่วนวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ก็มีทุ่มครึ่งเหมือนกัน Core Retail Sales นะครับผมก็จะมีวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมก็จันทร์ก็เปิดตลาดแล้วนั่นเองครับข่าวที่ควรจะต้องระวังนะครับผมที่มีโอกาสที่จะทำให้ทองขึ้นนะครับหรือลงนะก็วันพุธนะให้เราเตรียมตัวดูไว้นะครับผมว่ามี CPI 1 อันนะครับผมเวลาทุ่มครึ่งนะแล้วก็การประชุม FOMC ตอนตีหนึ่งของวันพฤหัสนั่นเองครับหรือคืนวันพุธนั่นเองนะถ้าเป็นเหมือนแบบภาษาพูดของบ้านเราเนาะประมาณตีหนึ่งนะครับผมก็อาจจะมีการอดหลับอดนอนในวันพุธด้วยนั่นเองครับก็อันนี้ก็ต้องดูกันนะครับผมว่ากราฟจะไปทางไหนนั่นเองครับโอเคข่าวจบไปนั่นเองครับเรามาวางแผนเทรดทองกันแล้วกันเนาะว่าทองมันจะไปไหนกันนั่นเองครับผมขออนุญาตลบตรงนี้ออกไปก่อนนั่นเองครับผม นะครับผมเรามาดูทองใน time frame day กันก่อนนะ ทองใน time frame day นะตอนนี้นะครับผมกราฟมีโอกาสนะตอนนี้เป็น จุดกลับตัวนะครับผมมีโอกาสลงนั่นเองครับใน time frame day เนาะก็ลงมาไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมมองว่ามันจะต้องมา test จุดนี้ก่อนนั่นเองครับ test แนวนี้ก่อนนะถ้าเราตีสามเหลี่ยมได้นะครับ เราจะตีได้แบบนี้นั่นเองครับ เพราะว่าทุกคนมองสามเหลี่ยมแบบนี้กันทั้งโลกเนาะ เพราะฉะนั้นตามทฤษฎีนะครับผมมันจะต้องลงมา test กันก่อนนะประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาลงได้นั่นเองครับแต่ก็ลงมาก็ไม่รู้ว่า ยังไงเนาะก็มาดูตรงนี้แล้วกันแนวรับ ที่เรามองนะครับผมว่าอาจจะ มาโซนนี้นะครับ มาประมาณ1980นะครับ1980บวกลบเนาะก็อาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้นั่นเองครับไปดู time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองครับ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองฮะก็มี ตรงนี้นะครับ demand ที่น่าสนใจ ให้ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นจุด ที่เราควรมองก็คือประมาณนี้แหละ1980นะครับ1980นะครับผม ก็ ลงขึ้นทำ high ใช่ไหมทำ high ไม่ทำ low นะครับ ทำ low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ high โอเคเพราะฉะนั้นจุดต่อไปนะผมก็จะประมาณจุดนี้นะครับ ผมจะมองจุดนี้เป็นหลักนะครับ นี่อันนี้นะครับถ้าหลุด low นี้ ก็มีโอกาสลงต่อนะครับ ส่วน แนวต่อไปนะครับผม ก็ประมาณโซนนี้นะครับ แถวๆนี้ ผมตีเส้นไว้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ภาพของมันนะครับผมก็จะมีโอกาส ลงมา test ที่1980แล้วก็อาจจะ action ขึ้นต่อนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็ถ้าหลุดลงมานะครับนี่ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม แป๊บนึงนะ time frame 4 ชั่วโมง ก็อาจจะมีโอกาสลงมา test จุดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ย ผมก็มองว่า อย่างน้อยนะครับ ผมก็หลุดมา test ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดมาก็มาจุดนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมา test จุดนี้แล้วก็ขึ้นต่อ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยัง ไม่ทำ low ใหม่นะครับผมยังไม่ทำ low ใหม่นั่นเองครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม มีโอกาสเป็นได้2 pattern นี้ใน time frame 4 ชั่วโมง ถ้ามองขึ้นนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ แต่ถ้าหลุดนะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ หลุดมาทำ low ใหม่แล้วก็ขึ้นมา test ตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาส ลงไปต่อได้นั่นเองครับ ไม่หวังเยอะประมาณนี้ก่อน นะครับผมประมาณนี้ก็มีโอกาสลงนะครับผมประมาณนี้ นะครับ เนาะใน time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองครับผม ส่วนใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับผมของกราฟทองคำนั่นเองครับ ก็ประมาณจุดเดิมที่เรามองนั่นแหละครับผม ก็นี่นะครับ มันก็ขึ้นมาจุดนี้นะ เห็นไหมมัน test ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วมันขึ้นต่อเห็นไหมมันขึ้นไป แล้วก็ลงมา test demand ตรงนี้แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ทำตรงนี้ด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟทองเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับผมก็ต้องมา test ตรงนี้ นะแล้วก็ขึ้นต่อในแผนแรกนะครับผม ในแผนแรก แล้วแผนที่2นะครับ ก็คือกราฟเนี่ยลงมา test จุดนี้เดี๋ยวผมลบจุดนี้แล้วก่อน ภาพ2นะครับ แผนที่2ของเรานะ กราฟลงมา test จุดนี้ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ทำ high นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ทำ high นะครับ แผนที่2นะครับ ผมก็ประมาณนี้นั่นเองครับ นะครับ แผนที่2ส่วนแผนที่3นะครับผมมองว่ากราฟเนี่ยโอกาสลง ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสลงนะครับ แล้วก็ลงมาน่าจะทำ low ใหม่ นะครับ test แล้วก็ลงต่อนะครับ หรือว่า นะครับ หรือว่า กราฟเนี่ยอาจจะขึ้นไปลึกเลยนะครับ มาจุดนี้ นะครับผมแล้วก็ test นะนั่นเองครับผมประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับน้ำมันนะครับผม น้ำมัน US Oil นะครับ US Oil ตามแผนของเราเลยนะครับผมว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นไปขนาดนั้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใน time frame ของน้ำมันเนี่ย ตอนนี้มันไม่ปิด gap เนาะมันมี gap ระหว่างทางนะครับผมเพราะฉะนั้น จุดที่น่าสนใจก็คือจุดนี้นะครับผมซึ่งมันทำ high ใหม่ไปแล้ว นะครับ high ใหม่ไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้น กราฟเนี่ยมันจะต้อง นะครับอาจจะถูกตรงนี้เป็น sideway เนาะ แล้วก็อาจจะลงมาก่อนนะครับลงมาก่อน ลงมาประมาณ แป๊บนึงนะผมขอดูก่อน ปึ๊บ จึ๊บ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  ตรงนี้ปึ๊บมี gap อ่ะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะประมาณนี้นะครับถ้ากราฟลงมาไม่ถึงแนวนี้นะครับ ไม่ถึงแนวนี้ ก็มีโอกาส ขึ้นต่อนะครับมีโอกาสขึ้นต่อ นี่จุดนี้นะครับ นี่ ถ้าลงมาประมาณนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดไปเลยนะครับหลุดไปเลยก็ลุ้นแนวนี้ นะครับลุ้นแนวนี้ก่อน นะครับนี่แนวนี้ นะครับ ก็ถ้าไม่หลุดก็ประมาณลงต่อนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้น้ำมันยังมองไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไซด์เวย์นะคือ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้น้ำมันนะครับ นี่ขึ้นต่อ ครับสั้นๆนะครับ อาจจะมา test ทำ high ใหม่จุดนี้แล้วก็ขึ้นต่อได้ขึ้นต่อนี่คือ แนวถัดไปโอ้โหยังไม่เห็นเลย แนวถัดไป มานี่เลยนะครับ ประมาณนี้85นะแนวถัดไปก็85นะครับประมาณนี้84 85ประมาณนี้นะครับเดาๆเลยนะ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ก็ลงมา test ก่อนปิด gap อาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับผม เชียร์ให้ขึ้นนะครับเชียร์ให้ขึ้นด้วยนะแล้วก็มีโอกาสขึ้นต่อด้วยนั่นเองครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับน้ำมันนั่นเองครับ มาดู Bitcoin นะครับ Bitcoin sideway เหมือนกัน นะครับใน time frame 4 ชั่วโมง ผมมอง time frame day แล้วกัน time frame day นะครับ time frame day ผมขอหลุดนี้ก่อน นะ ผมมองว่าถ้าหลุดตรงนี้นะครับ มีโอกาสขึ้นต่อถึง 40,000 นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่หลุดนะครับ หลุดตรงนี้ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะ มีโอกาสลงต่อประมาณนี้เลย นะครับ มีโอกาสลงต่อถึงนี่นะครับประมาณ 1,000 2,000 ประมาณ 2,000 นะครับไอ้ 20,000 ไม่ใช่ 2,000 20,000 นะครับมีโอกาส คือตรงนี้มันไซด์เวย์นะมันก็ ทำอะไรก็ได้นะครับผมมันเป็น sideway อยู่นะ ก็เป็นติดแนวนี้เลยแนวต้านตรงนี้ นะครับติดแนวนี้ปึ๊บตรงนี้นะครับ พอดีเป๊ะนะครับ แนวต้านตรงนี้อยู่แล้วก็โดนตรงนี้พอดี กราฟทำทรงเป็น supply นะครับมาชน supply อาจจะลงต่อก็ได้นั่นเองครับอันนี้ก็คือ แนวโน้มใน Bitcoin นั่นเองครับผมไปดู GJ นะครับ GJ ใน Time Frame Day นะ ก็ยังเป็นแนวแบบ sideway นะครับ sideway เลยนะครับผม sideway แบบใหญ่มากนะครับ นี่ sideway โซนนี้เลยนะครับผม เห็นไหม sideway อ่ะบิดก่อน delete นะครับก็ sideway ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame day มัน sideway แบบนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะ กราฟเนี่ยขึ้นไป test ข้างบนในกรอบนี้นะครับผมมองเป็นกรอบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็น sideway เนาะ ก็มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปชนข้างบน ถ้าไม่หลุดนะครับก็อาจจะ ลงมาที่นี่ก่อนก็ได้ นะครับผมแต่ถ้าหลุดไปนะครับกราฟ หลุดไปนะครับไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรขึ้นมา ก็ ประมาณนี้นะครับแต่แนวถัดไปเนี่ย ย้อนกลับไปมันไกลมากนะครับ แนวถัดไปเพราะมันทำไฮใหม่ด้วยใช่ไหมครับนี่ทำไฮใหม่จุดนี้ แนวถัดไปก็โซนนี้นะครับ183 1830นะครับผมนี่ GJ นะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ สำหรับผมนะแต่ถ้าลงมานะครับผมให้แนว นี้ก่อนแล้วกัน ต้องหลุดนี้นะ ต้องหลุดนี้นะถ้าลงมานะครับ หลุดนะลงมาเนี่ยต้องหลุดนี้เลยนะครับ หลุด1848นะครับผม1849ประมาณนี้นะครับต้องหลุดนะ ถ้าไม่หลุดนะครับผมมีโอกาสขึ้นต่อนะครับประมาณนี้ ใน GJ นั่นเองครับ โอเคไหมประมาณนี้เนาะประมาณนี้สำหรับกราฟที่เราจะมองเนาะไปดูอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นปอนด์ต่อ US ใช่ไหม เป็นปอนด์ต่อ US ผม ปอนด์ต่อ US นะครับ ถ้าผม delete กราฟนะครับอันนี้เป็นคู่เงินที่เทรดง่ายๆนะครับผม เพราะฉะนั้น กราฟตอนนี้มันเป็นแนวโน้ม sideway เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า sideway แบบนี้ sideway แบบนี้มันก็ มีโอกาสขึ้นต่อแล้วนะครับผมเพราะหลุดตรงนี้แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป ได้นะครับมีโอกาสขึ้นต่อได้ประมาณนี้ ถ้าหลุดนี่นะ นี่หลุดนะก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับผม ปอนด์ต่อ US นะ นะครับมีโอกาสขึ้นต่อแต่ถ้าสมมุติว่ามันหลุดมาผมก็มองว่าถ้าไม่หลุดก็คือยังไม่หลุดโซนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็คือในกรอบนี้ก็คือ 1.17 1.18 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือถ้ายังเล่น sideway อยู่นะครับ ก็คือต้องห้ามหลุด 1718 ประมาณนี้ นะครับผมแต่ถ้าหลุดแล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงได้นั่นเองครับ ลงได้ก็ประมาณนี้นะครับลงได้ก็ประมาณนี้ก่อน นะครับผมประมาณ 1.13 ประมาณนี้ 1.13 จุดเนี่ย 1.13 บวกลบนั่นเองครับประมาณนี้เนาะไปดู US USD นะครับ ยูโรกับ US นะครับผม ก็เป็นแนวโน้ม ตอนนี้นะครับขาขึ้นนะ ขาขึ้น ในระยะ time frame 1 ไอ้ time frame day นั่นเองครับ ก็ อ๋อไม่ใช่ขาขึ้นเป็น sideway นะครับเป็น sideway ในกรอบ โทษที sideway ในกรอบนี่กรอบนี้นะครับ ก็คือถ้าหลุด นะครับ ถ้าหลุด นี่ตรงนี้ มีโอกาสขึ้นต่อครับขึ้นต่อมา ถึง 1.14 ได้นะครับอันนี้เป็นยูโรต่อ US นะ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็ยังเล่นใน sideway นี่แหละประมาณ 1.05 ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ แต่แผนต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่เล่น EU USD เนาะก็คือถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดมา ผมก็มองว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันต้องมา test ตรงนี้ก่อนนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นแนวโน้มขาลงได้ นะครับถ้าหลุดมาก็จะมา ที่ 1.02 ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าหลุดไปเลย 1.02 เนี่ยแนวโน้มถัดไปนะครับผมก็เป็น ประมาณ 0.98 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับแนวแผนที่ผมวางไว้นะครับผมก็สำหรับใครที่เทรด นะเทรดมา แบบนี้นะครับผมและชอบอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็ มาวางแผนให้เพื่อนๆดูด้วยนะแล้วก็ผมก็วางแผนของผมเองนะเพราะว่าเผื่อจะได้แบบมาทั้งเทรดแล้วก็ ทำตามแผนนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วกันเนาะแล้วก็มีอะไรที่แบบ มีแนวโน้มอะไรที่มองอยู่นะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งอะไรประมาณนี้นะจะได้ให้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองครับ